จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้สุนทรีขนาดนั้นหรอกนะครับ สำหรับคนที่มีอาการของโรคริดสีดวง เราเข้าใจคนที่เป็นลิซี่นั้น ทรมานขนาดไหน เราเข้าใจความเจ็บปวดทุกครั้งเมื่อก้น กระทบกับวัตถุทรงต่างๆ เราเข้าใจความยากลำบากในเรื่องของการกิน
อีกนั่นก็ไม่ได้ กินแล้วเดี๋ยวก็แสบตูดอีกอะ
เราเข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็น
เป็นมานานหรือยังครับ
ว่ามันน่าอายขนาดไหน
หมอฉันดูอะไรนักหนาเนี่ย
ถึงเวลาที่ต้องเอาคืนกับโรคที่ไม่มีทางหายแบบนี้แล้วด้วย ปรียา งง นั่นไง ปรียาเฮิร์บ ด้วยการประสานพลังของสมุนไพรไทยจีนหลากหลายชนิดทำให้ปรียาเฮิร์บคือสมุนไพรที่ช่วยในการดูแลผู้ที่เป็นโรคริดสีดวงได้อย่างครบตัดจบทุกวงจรความเจ็บปวด เพราะความสุขของมนุษย์ทุกคน คือการได้นั่ง ทิ้งตัวอืม โดยที่ไม่รู้สึกเจ็บ เพราะริชชี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ให้ปรียาเฮิร์บดูแลคุณเถอะครับ ปรียาเฮิร์บ